สวัสดีค่ะเพื่อนซีทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันหรรษาเรา พาทุกคนทุกท่านมาซื้อกล้วยทอดนะคะเพื่อนวันนี้เราหิวกล้วยทอดมากๆเลย แล้วก็จะมีกล้วยทอดมีข้าวเม่าทอด แล้วก็มี กล้วยปิ้ง แล้วก็เขาเรียกอะไรนะกลมๆนี่เขาเรียกอะไร ไข่นกป้าลุงสวัสดีค่ะ โอ้ยกำลังทอดพอดีเลย เดี๋ยวไปดูป้าทอดก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อ ป้าหนูเอาข้าวเม่ากับอันนี้นะ อย่างละ20แล้วก็อันนี้ด้วย ร้านกล้วยทอดหน้าธนาคารกรุงไทยนะเพื่อน อ๋อยังกำลังทอดเลยเหลืองอุ้ยเลยนะเนี่ย เห็นไหมคะ มาดูกล้วยทอดหน้าธนาคารกรุงไทยนะคะ ไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะเพื่อนซีก็มาเก็บคลิป ลุงวันนี้ทอดแต่กล้วยเหรอไม่ได้ทอดมันเหรอ ทอด ก็ด้วยกันนะ มีมันม่วงด้วย ไม่มีทุกมันด้วย ของหนูเอากล้วยกับมัน ผสมกัน20 บาทแล้วก็ ข้าวเม่า ทอด20 บาทได้กี่ตัวเปล่า
วันนี้สามครับ
สามตัว เนี่ย มากินนะเพื่อนฟรีเห็นไหม จะทำเป็นหม้อเลย ของป้าน่ากินเพราะอะไรรู้ป่ะป้าเขาใช้น้ำมันงาทอดเนาะ เอ้ยน้ำมันมะพร้าวทอดนะคะเพื่อนจริงไม่ได้ใช้น้ำมัน ปลา ตรงนี้นะ ดูก่อนนะคะ ก็มาหาซื้อได้นะคะป้าขายมานานแล้วเนาะลุงเนาะ20 กว่าปีแล้วนะ27 ปีแล้วนะ แอดมินรอเลย แอดมินรอมันด้วยดีกว่า มีมันม่วงด้วย มีกล้วยกับมันนะด้วย กล้วยทอดกล้วยทอด อร่อยอร่อยนะคะทุกคน กล้วยปิ้งก็ยัง20อยู่ใช่ไหม ป้ากล้วยปิ้งขายของ20 บาทเองนะทุกคน เรากินได้เพราะว่าป้าเขาทอดน้ำมันมะพร้าวนะเพื่อน ไม่ได้ทอดน้ำมันปาล์ม กินได้อยู่เป็นน้ำมัน พวกน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวเราก็จะกินได้เพราะว่า มันจะไม่มีไขมันเยอะนะเพื่อนจี มีพร้อมยำด้วยนะข้างๆเราอะ แล้วเราดู เหลืองอื้อเลยจ้ะ เราหิวกล้วยทอด แต่เราเห็นยำนั้นน้ำลายสอเลยนะแม่
หอมอร่อยอร่อยนัวๆค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นัวๆเลยใช่ไหมคะ
แซ่บเวอร์เดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม
นี่ ให้ชิมด้วยเหรอ
เออเดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม
มีทั้งกล้วยทอดมีทั้งเปรี้ยวเลยนะเพื่อนสี
ค่ะยำมะม่วงยำกระท้อนค่ะนี่น้ำยำ
น้ำยำนี่เพื่อน
ขอบอกขอบอก โจ๊ะไม่มี
โอ้โชคดี
กั๊กค่ะ
ไม่มีกักเลยใช่ไหม ขายยังไงขายยังไงคะ
อ่ะชิมชิม ก็40จ้ะ
ชุดละ40 บาท
อ่ะชิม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 แล้วทำ
โอ้ย
ปากให้เขาดูหน่อย
อ่ะ
อ่ะเร็วๆชิมแล้วทำปากให้เขาดูหน่อย
มีช้อน
ชิมไปเลย
ไม่มีช้อนอ่ะ
เราแบบพื้นๆอ่ะ
ไม่มีช้อน
เออฮือเอาไปเถอะพื้นๆนัวๆเพื่อนๆดูค่ะเพื่อนๆน้ำลายแตกเลยนะคะขอบอก
แม่ เพื่อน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 
อร่อยไม่อร่อยก็บอกเขาไปเลยว่าอร่อยมาก
แซ่บ แอดมิน ง่วงมาสุดๆตาแจงเลยบ้านี่
แซ่บเวอร์ค่ะอร่อยไม่อร่อย
เนี่ย มีทั้งกล้วยทอดมีทั้งยำ
โอ้ยมาตรงนี้ได้ทุกอย่าง
อะไรทุกอย่างเด้อ FC
ถ้าเผ็ดมากก็น้ำมะพร้าวมี
มาเลยตรงนี้ น้ำมะพร้าวมีแก้เผ็ด
ใช่ค่ะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่ะอีกชิ้นนะอีกชิ้นนะจะตื่น
ไปสินะ
การันตีด้วยการันตีด้วยรสชาติ
การันตีให้10 คะแนน
มาได้นะคะหน้ากรุงไทยมาได้เลย ไหนยังจะใส่ให้มันนัวแต่ นัวมาก
สมต้นเสก โอ้ <laughs> สุดยอดเพื่อนๆอร่อยอร่อยค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยไม่อร่อยเราก็บอกว่าอร่อยค่ะ
แล้วเพื่อนโอ้โหเผลอแป๊บเดียวตักเหลืองเห็นไหมคะ จับภาพก่อนนั่นลุงเอาไปแล้วนะเพื่อนสิ เดี๋ยวเราอีกถาดหนึ่งก่อน ป้าเอามันสลับกันนะป้า มันกับกล้วย อีกเป็นตาแซ่บว่าจะว่านะพี่น้อง ทั้งกล้วยทอด ทั้งยำนะแถวนี้เด้อหน้าธนาคารกรุงไทยถ้าอยากรวยต้องหยิบลอตเตอรี่นะคะเนี่ย แถวนี้ก็มีทั้งลอตเตอรี่ด้วยโอ้สวยๆนะคะเพื่อน ลุงกับป้าก็ทอดน้ำมันมะพร้าวนะคะก็เลยจะทำให้รสชาติหอมนะเพื่อนสิ เนี่ย แซ่บอยู่ละ นะคะ น้ำมันใหม่ด้วย นี่ หอม เราถึงเลือกมาทำไมเราต้องมา ซื้อกล้วยทอดมีเยอะแยะนะเพื่อนแต่ว่าเราเลือกที่จะกินที่นี่เพราะว่าหนึ่ง ใช้น้ำมันเอาทอดแล้วก็ ทำใหม่ๆนะ น้ำมันป้า กับลุงจะเหลืองแบบนี้นะคะเป็นตำรับมา27 ปีแล้วนะเพื่อนสีการันตีความอร่อย27 ปีในกล้วย จะมีสูตรด้วย นะทุกคน มันม่วงกับมันเหลืองนะเพื่อน หน้าตานะทุกคนเห็นไหมคะ เอากล้วยกับมัน30ค่ะ ใส่ถุงเลยก็ได้ป่ะใส่ถุงเลย30หนู อันนี้10เป็น40 บาทได้ป่ะ เอามันม่วงให้นางด้วยเด้อ มันผสมกันกับกล้วยนะคะ
ไข่เต่า
เปลี่ยนใจนะเพื่อนเป็น40 บาทนะทุกคน นี่ หิวกินให้อิ่มเลยวันนี้ ก็แวะมานะคะเพื่อนที่อยู่หน้าธนาคารกรุงไทยถนนกรุงศรีในนะคะ ธนาคาร กรุงไทย ขายมาแล้ว27 ปีนะคะการันตีความอร่อย27 ปีนะเพื่อนจริง ก็จะมี ข้าวเม่าทอดกล้วยทอด ไข่เต่ากล้วยปิ้งนะคะ อยู่หน้าธนาคารกรุงไทยแวะเข้ามานะคะเพื่อน วันนี้ช่องตะวันนั้นสาเราพาทุกคนทุกท่านนะคะมาซื้อกล้วยทอดก็มาชมลุงทอดกล้วยทอดด้วย แล้วก็ข้าวเม่าทอดหน้าธนาคารกรุงไทยแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆสี่ทุกคนทุกท่านก็คงจะ <laughs> อิ่มอร่อยไปกับเรานะคะวันนี้นะคะทุกคนอิ่มอร่อยไปกับเรา กับข้าวเม่าทอดกล้วยทอดมันทอดไข่เต่าแล้วก็กล้วยปิ้ง หน้า ธนาคารกรุงไทยถนนธนสารเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องตะวันนั้นสาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ
ยังไม่ไปเรียน ยังไม่เปิดเทอม